และใช่ว่านกทุกตัวนะคะที่จะรอดชีวิตมาได้ ธรรมชาตินะคะสอนให้เรารู้เสมอ ว่า ความสำเร็จอันสมบูรณ์แบบ ล้วนเกิดมาจากความล้มเหลวหลายๆครั้ง ในวันที่แดดออก ก็ยังมีฝนตก ชีวิตใน ช่วงที่มีความสุข มันแสนสั้น ไม่ต่างกับ พบเพื่อนที่ดีที่สุด คนที่ใช่ หรืองานที่ชอบ สิ่งเหล่านี้มักผ่านเราไปได้อย่างรวดเร็วเสมอ เมื่อพรากจากสิ่งที่รัก มักเป็นทุกข์ อยากจะหมดทุกข์ ก็ต้องหมดรัก ครูต้องบอกว่า ครูไม่สามารถหมดทุกข์ได้เลย เพราะ ครูไม่เคยหมดรักวังน้ำเย็นวิทยาคม อยากบอกนักเรียนว่า ทุกคนมีคุณค่าในตัวเอง ถึงแม้ว่าใครจะไม่เห็นค่าของเรา เราต้องเห็นค่าของเราก่อน มีความรับผิดชอบต่อตนเอง เพราะถ้าเราไม่มีความรับผิดชอบต่อตนเองแล้วเนี่ย เราคงรับผิดชอบผู้อื่นไม่ได้ ทำไมครูถึงชอบร้องเพลงหลักไม้เลื้อยจริงๆมีที่มา เพราะเธอเหมือนหลักไม้ตั้งตรงนั้น ไม้เลื้อยอย่างฉันได้พันอาศัย ครูร้องเพลงนี้ทุกครั้งครูคิดถึงแม่ทุกครั้ง แต่วันนี้จะทำให้ครูคิดถึง นักเรียนโรงเรียนวังน้ำเย็นวิทยาคมมากยิ่งขึ้น ครูจะไม่ลืมนะคะ ครูที่บอกพี่ๆที่นี่ว่าครูจะกลับมา ครูจะกลับมา ครูจะกลับมา ไม่ว่าจะอยู่ในตำแหน่งอะไรก็ตาม ครูสามารถกลับมาได้ ขอบคุณ ความรักที่นักเรียนมอบให้ ขอบคุณทุกกำลังใจที่ทุกคนให้ ครูจะเก็บไว้ในใจเสมอ จะเก็บเอาวันเวลาที่ดี ที่เรามีกัน ไว้เติมคืนและวัน ยามไม่มีเธอ จะเก็บเอารักที่เรายังมี ต่อกันวันนี้ ไว้เติมใจในวัน ที่เรา ห่างไกล ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ